อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องเอ็มนะคะ บ้านเป็นลูกชายของเสี่ยเถยบ้านทองอินตำบลเสอเพออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราก็มาติดตั้งงานขยายปากรถเกี่ยว เก้าสามเป็น หนึ่งร้อยห้า แต่งครบเซตเกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบา แล้วก็ลูกดาวกลางหกแฉก น้องเอ็มเนี่ยเคยใช้ บริการงานจากทางอู่ประสิทธิโชคการช่างแล้ว ก็คือแต่งเจ็ดศูนย์แต่งครบเซตเนาะเกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบา แล้วทีนี้ก็เอาคันที่สองเนี่ยเก้าสามไปแต่งกับเรา อยากถามน้องเอ็มว่า ใช้ผลงานจากทางอู่ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ ประหยัดน้ำมันเกี่ยวได้ไวขึ้นครับ เกี่ยวได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาเก้าสาม ไปแต่งกับเรา แล้วเก้าสามเป็นยังไงบ้างสวยไหมถูกใจบ่
สวยครับ <laughs> ใจครับ
สวยบ่ ใจถ้าถ้าใส่แล้วเป็นจังไดกะโทรหาเบอร์เจเด้อศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร เพราะว่าผลงานเจเป็นผลงานรับประกันเหมือนหน้าละปีเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดปัญหาอย่างกะ ถ้าเกิดเกลียวดันขึ้นเป็นก้อนเป็นลูก คือเราเคลมให้อ่าถ้าเกิดราวฉีกขาดหรือ หัก ก็โทรหาเจ๊เจ๊จะเคลมให้ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอ็มมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจตกแต่งรถเกี่ยวเหมือนน้องเอ็มก็คือโทร ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสอง โชคการช่างสกลนครค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ บ้านทองอินตำบลเสอเพออำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ เราอยู่กับรถเกี่ยวรุ่น เก้าสาม ขยายเป็น หนึ่งร้อยห้า แต่งครบเซต เกียร์ดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบา ทีมช่างของเราก็เดินทางจากสกล หกโมงเช้า มาถึงก็ประมาณ เก้าโมงนะคะ ลูกดาวหกแฉกค่ะคันนี้ ลูกดาวหกแฉก นิ้วกวักรถเกี่ยวใหญ่ ราวเซตใหม่ ช่างของเราช่างเด่น ช่างอมร ช่างสอน ก็กำลังทำการประกอบนะคะ จะติดตั้งคอสปริง ขยายมาแล้วสองข้างค่ะ ขยายเป็นร้อยห้า เกียวดันพันไร่ สแตนเลสทั้งลูก หน้าแปลนฝั่งละสอง สองชั้น มีลูกปืนล็อกปลายเพลา ลูกค้าของเราทำคันที่สองนะคะ คันแรกแต่งครบเซตเกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบา คันที่สองนี่ขยายปาก เอาอ้าย เป็นยังไงแต่งครบเซตไปแล้วจากทางอูคักอยู่บ่
ครับ <laughs> การเกี่ยวดีเกี่ยวข้องครับ
เกี่ยวดีเกี่ยวของเนาะ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดคันที่สอง
ครับ
และน้ำมูกน้ำมันเด้ประหยัดลงบ่
ประหยัดลงครับ ประหยัดลงหลายเติบแล้ว
ประหยัดลงหลายเติบเนาะก็เลยตัดสินใจเฮ็ดคันที่สองขยายปาก
ครับ
คันแรกบ่ขยายบ่
คันแรกยังครับ
อ๋อแต่งครบเสร็จให้คักแล้ววะติอ่าเฮ็ดคันนี้ เสียงจากผู้ใช้จริง ลูกค้าของทางอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานติดตั้งคอสปริงและทำตู้เบาและติดตั้งปากแล้วก็ทดสอบงานกันต่อไป ติดตั้งคอสปริงค่ะ
โซ่
ช่างอมรทำการติดตั้งคอสปริงช่างสอนก็จัดตู้เบานะคะ
มันดี แต่ก่อนนอกจาก
ช่างเด่นติดตั้งกวนาซิ่งเสร็จแล้ว เมื่อติดตั้งคอสปริงเสร็จแล้วก็ทำตู้เบาเสร็จเราก็จะประกอบปากเข้าไป แล้วเราก็จะทำการทดสอบงานของเราหลังจากติดตั้งเสร็จ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เจรัตน์อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร ระวังการแอบอ้างนะคะ ว่าเป็นอู่ประสิทธิโชคการช่างไปรับงานข้างนอก เป็นทีมช่างของอู่ประสิทธิโชคการช่าง ระวังการแอบอ้างนะคะ การที่เราจะไปรับงานได้ก็มีแต่เจ๊ไปด้วย แล้วก็น้องชายเจ๊เท่านั้นนะคะ คือช่างเด่น ประกอบชุดลูกดาวค่ะ เมื่อติดตั้งสายพานคู่คอสปริง จัดตู้เบาเสร็จประกอบปากเข้าไปเสร็จแล้วก็ประกอบชุดลูกดาว ประกอบเสร็จเราก็จะทำการทดสอบ ลูกดาวของเราสร้างใหม่ค่ะ เป็นลูกดาวหกแฉก มีดาวกลางหกแฉก นิ้วกวักใหม่ เรานิ้วกวักของใหม่นะคะ เราสร้างขึ้นให้ใหม่ สีลูกค้าเลือกได้ตามใจค่ะ จะเอาสีไหน เราจัดให้ค่ะ ตัวประกับเป็นของรถเกี่ยวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันค่ะค่ะ เมื่อประกอบติดตั้งเสร็จทุกส่วนแล้วเราก็จะมาทำการทดสอบรถนะคะมันมีเสียงดังเกิดขึ้น ช่างของเราก็จะทำการหาค่ะว่ามันดังจากส่วนไหน ในช่วงการทดสอบค่ะ แล้วเราก็จะปรับตั้งให้กับลูกค้า ช่างของเราก็จะทำการปรับตั้ง คันชักใบมีดค่ะ อ่า หลังจากเราปรับตั้งแก้ไขเสร็จแล้วก็มาทำการทดสอบใหม่ค่ะ เสียงหายแล้ว เสียงที่ดังๆตะกี้ก็หายไปแล้วนะคะ หลายคนสงสัยว่า ขยายปากใหญ่ๆ คอมันจะสั่นไหมไม่สั่นค่ะ เราทดสอบดูแล้วนะคะ ให้ดูชัดๆเลยค่ะ ว่าคอไม่สั่นค่ะ ทดสอบเสร็จแล้วนะคะ คอไม่สั่น ปากไม่เอียงค่ะ ทุกส่วนสมดุลกันค่ะ